เปิดหลักฐานว่า Chery มาไทยแน่ๆครับ และจะเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้แล้วด้วย ข่าวก็มาสักพักแล้วนะครับสำหรับเจ้าแบรนด์ Chery ตอนนี้พอจะเห็นอะไรบ้างแล้ว เราไปดูอย่างแรกเลยดีกว่าครับ จะมีการสร้างเพจ Facebook ที่ชื่อว่า Chery Thailand มาแล้วครับ จะมาแนวเดียวกับเจ้าตัว Haval เลยเนาะ มีการสร้างเพจ มีการโปรโมทอะไรต่างๆก่อนที่จะเปิดตัว อันนี้มันก็จะบ่งบอกว่าเขาเริ่มเตรียมพร้อมใกล้ที่จะเปิดตัวแบรนด์ในไทยได้แล้วครับ และตอนนี้มีคนติดตามมากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง คนแล้ว ถ้าใครสนใจแบรนด์นี้ก็สามารถไปกดติดตามเพื่อดูข่าวสารต่างๆได้นะครับ ในรูปที่โพสต์เราก็จะเห็นมีแต่ตัวที่เป็นรถ เอส ยู วี Tiggo เป็นชื่อรุ่นของเขานั่นแหละครับ ซึ่งผมอยากได้รถไฟฟ้าที่เป็นตัว อี คิว เอส ที่มาวิ่งมากกว่าเนาะ น่าเสียดายจริงๆครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะเป็นรุ่นแรกก่อน เราไปดูจุดที่น่าสนใจกันต่อดีกว่า และเราจะรู้ด้วยว่าเขาจะเอาคันไหนมา เครื่องยนต์เป็นอะไร ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็คือลิงก์นี้เลยครับ เพื่อนๆสามารถกดลิงก์นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่รายละเอียดคลิป สามารถกดลิงก์แล้วก็ไปร่วมตอบแบบสอบถามกับผมได้เลยครับ เพื่อนๆก็ช่วยกันไปลงความเห็นเนาะ เราจะได้สิ่งที่ดีที่สุด ราคาที่โดนใจที่สุดมาในไทยนะครับ นอกจากรายละเอียดของเราต่างๆนะครับ ที่เราต้องใส่เข้าไป เราจะเห็นการเปรียบเทียบรถของ Chery กับแบรนด์ เอ็ม จี แซด เอส ว้าว เป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ ถึงจะยังไม่มาเป็นรถไฟฟ้า จะมาเป็นเครื่องยนต์สันดาป แต่แน่ๆ ราคารถไม่แรงแน่นอนครับ ถ้ามันเทียบกับ เอ็ม จี แซด เอส แล้ว เขาจะมีการให้ลงคะแนนในมิติต่างๆของตัวรถมาเทียบกันนะครับ เพื่อนๆเข้าไปลงกัน และนี่แหละครับ คือชื่อรุ่น ชื่อรุ่นของเขาที่ใส่ไว้ในแบบฟอร์มจะเป็น Chery Model Y ครับ ตัวรถจะมีหลายสีมากๆ อันนี้เขาก็ให้เราไปโหวตนะครับว่าคนไทยเราชอบสีไหน เราก็ไปโหวตกันช่วยกันโหวตสีที่ชอบสีที่ใช่นะครับ เราจะได้รถที่สีโดนใจเข้ามาขายในบ้านเราครับ และสิ่งที่สำคัญมีในเครื่องยนต์และราคาด้วย รุ่นแรกก็คือเครื่องยนต์ที่เป็น หนึ่งจุดห้า ธรรมดานะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร เราจะสังเกตเห็นว่ามันพอๆกับตัว แซด เอส เลยครับ แล้วก็จะมีช่องราคาให้เรากรอกด้วยว่าราคาคันนี้ควรจะเป็นที่เท่าไหร่ ผมจะไปกรอกว่าให้มันต่ำกว่าตัว แซด เอส แล้วกัน และอีกเครื่องยนต์หนึ่งก็คือ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ จะเป็นเกียร์ ซี วี ที หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า แรงบิด สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ตัวนี้เทียบกับ เอ็ม จี เอช เอส ได้เลย แต่ดูจาก choice แล้วเราอาจจะได้เห็นรถที่ราคาถูกกว่านะครับ ถูกกว่า เอ็ม จี เอช เอส ได้เลย เพราะว่า choice เขาไม่ถึงล้านด้วยซ้ำไป เอ็ม จี เอช เอส เนาะ จะราคาอยู่ที่ เก้าแสน ปลายๆ ไปจนถึงล้านหนึ่งเนาะ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ไปช่วยกันตอบแบบสอบถาม ให้ราคามันสมเหตุสมผลหน่อยนะครับ อย่างน้อยผมว่าบ้านเราก็จะมีแบรนด์น้องใหม่เพิ่มเข้ามาหนึ่งแบรนด์เป็นสีสัน แล้วก็หวังว่าจะทำให้เชิดหน้าชูตาแบรนด์จีนได้ดีอย่าง Haval นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ